อ่ะเซ็นเซอร์หน้าผมไปหน่อย เซ็นเซอร์หน้า Benz ดินระเบิดไปหน่อยครับ เบื่อหน้าแล้วดูบ่อยเยอะ <laughs> สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาจะมานำเสนอวิธีการเซ็นเซอร์หน้านะครับ ของที่เอ่อเราต้องการเบลอหน้าหรือว่าเซ็นเซอร์นะครับ ก่อนอื่นเราเลือกไฟล์มาก่อนเลยครับ อันนี้เป็นไฟล์ของผมนะครับไฟล์อั่งเปาหมุนนะครับผมเดี๋ยวผมลดเสียงหน่อยเดี๋ยวลองมาดูกัน นี่นะครับ เราจะเซ็นเซอร์หน้าตรงนี้นะครับ เซ็นเซอร์หน้าในแบบนี้เนาะอ่า แบบให้มันเบลอเนี่ย วิธีการทำไม่ยากครับผม อ่า ให้เราเลือกที่ตัวนี้ครับ มันจะเป็นตัว อ่า add effect นะครับ เข้าไปที่จะเบลอหน้า อ่า ปึ๊บ อ่า เรามาหาที่ Sony ตัวนี้นะครับ เราเลือก อ่า Sony Gaussian Blur นะครับ แล้วก็กด add เข้าไป กดโอเคครับ อ่า พอกดโอเคเสร็จ ตอนเนี้ย มันจะ เดี๋ยวให้ดูภาพก่อน นี่นะครับ มันจะเบลอทั้งหมดเนี่ย แต่ว่าเราจะเลือกแค่เฉพาะจุดนะครับผม ก็มาให้ที่ pan pan slash crop นี่นะครับผม อ่า เราจะเลือกแค่เฉพาะจุดนะครับผม อ่า ทำ เดี๋ยวทำให้ตัวนี้มันใหญ่ขึ้นก่อน โอเค อ่า นี่นะครับ อ่า มาเลือกที่ mark position นะครับ แล้วเราก็มาเลือกตัวนี้ก่อน อ่า เลือกที่เราจะเซ็นเซอร์ เห็นไหมครับ มันจะเซ็นเซอร์ตรงนี้ละ อ่า ให้เราเลื่อนไปที่หน้าในแบบ หน้าในแบบคืออั่งเปาลูกผมนี่เอง <laughs> แล้วคราวนี้ อ่า มากดที่ mark นี่นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็น apply to เอฟ เอ็กซ์ ให้เราเลือกที่ yes นะครับ เพราะว่าเราเลือก mark เฉพาะจุดไป โอเค นี่นะครับ มันก็จะขึ้นมาแล้ว คราวนี้เราก็ต้องเลื่อนครับ อ่า เลื่อนให้มันตรงจุด อาจจะไซส์ใหญ่ไซส์เล็กเราก็ลดขนาดลงได้ อ่า แล้วเราลองมาเลื่อนดูนะครับ นี่ อ่า มาเลื่อนดู โอเค นี่เราก็เลื่อนตามรูป หน้าไปเลย อ่า เราเลือกจาก จากในนี้นะครับ ในช่องนี้ ตัวนี้อย่าเพิ่งไปดูมัน อ่า อ่า เลือก ก็คือถ้าเซ็นเซอร์ตรงไหนเนี่ย สมมุติมันเป็น ป้ายชื่อที่เราไม่อยากให้เห็นเนี่ย เราสามารถค้างไว้ได้ถ้ากล้องมันไม่กระดุกกระดิกนะครับ แต่นี้ตัวในแบบเรากระดุกกระดิกไปกระดุกกระดิกมา เราก็ต้องนี่ครับ ไล่เบลอไปเรื่อย ก็คือกดตรงนี้เสร็จปุ๊บ ให้เรามากดตรงนี้ อ่า แล้วเราก็ใช้ตัว ตรงคีย์บอร์ดของเราเลื่อนขวาไปนะครับ ภาพก็จะเลื่อน อ่า นี่นะครับ เลื่อนขวาภาพก็จะเลื่อนไป เราก็คอยย้ายตำแหน่ง นี่นะครับ ย้ายตำแหน่ง แต่ถ้าตรงไหนมันตรงจุดแล้วเราสามารถเลื่อนไปได้เลย อ่า เลื่อน หรือมันเหลื่อมหน่อยก็เราก็ใช้เลื่อนได้เลย นี่นะครับ อ่า อ่า โอเค เนี่ย โอเค นี่นะครับ โอเค อ่า เล็กไปเราก็ขยายใหญ่ได้ อ่า เดี๋ยวคราวนี้เราลองมาดูกันนะครับ จากที่เราทำตรงนี้ อ่า ดู นี่นะครับ อ่า ก็คือ ผม นี่นะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะตัว ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยก็จะไปตามหน้า ก็คือถ้าแท็กตรงไหนเราก็ต้องทำให้ครบแท็กนะครับ เพื่อที่ ถ้าเราต้องการเซ็นเซอร์ทั้งหมดเนี่ยเราก็ลบแท็ก เราก็ลงแท็กไปได้ โอเค นี่ อ่า ลง แต่ถ้าสมมุติเราพอละ เราพอแค่นี้ละ อ่า เราพอ เดี๋ยวสม เดี๋ยวผมเอาให้ดู อ่ะ โอเค มาถึงถึงสิ้นสุดตรงนี้ เราพอเท่านี้แล้ว เราให้กด delete ออกบนแป้นพิมพ์ แล้วก็ปิด ปิดตัวนี้ อ่า ลองดูใหม่ โอเค อ่า มาดู อ่า เราตัด เราจะ ตัดแค่ เฉพาะตรงนี้นะครับ ไม่ให้มันขึ้นมาตรงนี้แล้ว เราก็เลื่อนตรงนี้มาไว้แถบตรงนี้ก็ได้ นี่นะเป็นเทคนิคของผม อ่า ไว้ตรงนี้ ตลอด แล้วเราก็ปิดเลย โอเค ลองมาดูอีกที โอเคครับ เห็นไหมครับ คราวนี้ก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กดเซฟไฟล์ แล้วก็ใช้งานได้เลยครับ อ่า ลองดูนะครับ อ่า เรียบร้อย แต่ถ้าเราอยากจะมา ต่อที่ตรงนี้อีก อ่า อ่า ต่อที่ตรงนี้ นะครับ หลังจากอันนี้เล่นเสร็จไป อ่า ต่อตรงนี้เรากดตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตัวขวาด้านล่างนี้ นี่ เดี๋ยวผมซูมให้ดู โอเค เป็นตัวอย่างนี้นะครับ ขึ้นมา มาที่ Pan and Crop เหมือนเดิม อ่า เลื่อนมา ตรงจุด อ่า ใช้บนคีย์บอร์ดของเรานะครับ เลื่อนขวามา เราก็เลื่อนมาใหม่ นี่นะครับ ทำเหมือนเดิม อ่า จุดวงกลมอยู่ตรงไหนนี่นะครับ ให้ไปตาม นี่นะครับ โอเค อ่ะ เซ็นเซอร์หน้าผมไปหน่อย เซ็นเซอร์หน้าเบนซ์ดินระเบิดไปหน่อยครับ เบื่อหน้าแล้วดูบ่อยเยอะ <laughs> อ่า โอเค แล้วก็มาเลื่อนตามนี้ อ่า เลื่อนตาม มากดตัวนี้เลื่อน โอเค อ่า เอาเป็นว่าเอาเท่านี้พอ ก็กดเลื่อนออกนี่นะครับ แล้วก็ให้ รันไป อ่า ลองมาดูใหม่ อ่า จากตรงนี้นะครับ ไม่เซ็นเซอร์
ครับวันนี้มาดูอั่งเปาหมุนครับ ว่าอั่งเปาจะหมุนได้เยอะขนาดไหน
อ่า เห็นไหมครับ
หนึ่งสอง
เห็นไหมครับ มันก็จะเซ็นเซอร์หน้าผมไปด้วย อ่า เมื่อกี้มันมีตกลงมา เราก็ใช้ตัวนี้ย้อนกลับไปดูหน่อย อ่า ตกมาตรงไหน อ่า ตรง นี่นะครับ ย้อน อ่า ตรงนี้ตกลงมา ถ้าตัวนี้ตกลงมาเนี่ย เราก็เอาขึ้นไป นี่ครับ เมื่อกี้เราอาจจะลืม อ่า มันตกลงมาเนาะ เมื่อกี้เซ็นเซอร์ เราก็ย้อนขึ้นไปอย่างนี้ นี่นะครับ ง่ายๆครับ ลองฝึก ดูบ่อยๆครับ เดี๋ยวก็จะเกิดความชำนาญ นะครับผม อ่า นี่มันตกลงมา อ่ะ ตกลงมาได้เลย โอเค โอเค มาละ มาตามละ นะครับ อ่า อ่า นี้เอาขึ้นไป โอเค เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ อ่า เดี๋ยวลองไปดูใหม่อีกทีนึง อ่า ตั้งแต่ต้นเลยนะ นี่ครับ เซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ตามรูปหน้าเลย นี่ครับ นี้ไม่ ไม่มีตกลงมาแล้ว อ่ะ เดี๋ยวมาเซ็นเซอร์ต่อตรงนี้
หมุนครับ ว่าอั่งเปาจะ
อ่า เซ็นเซอร์หน้าผมหน่อย อ่า มาเซ็นเซอร์นี้อีกที โอเคครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ แล้วก็เซฟไฟล์ได้เลย อ่า เลือกไฟล์ได้เลย หรือว่าเราจะตัดเป็นเฉพาะช่วงๆก็ได้นะครับ ช่วงๆจะเซ็นเซอร์ตรงไหนก็ได้ โอเค ยังไงฝากติดตามช่องเบนซ์ดินระเบิดด้วยนะครับ มีสาระดีๆอะไรจะมาแนะนำให้ โอเค วันนี้ก็จบไปกับการเซ็นเซอร์ รูปหน้านะครับ โอเคครับ มาจะมี trick เล็กๆนะครับสำหรับถ้าเกิดเราต้องการแค่ เอ่อ ช่อง ช่องนี้นะครับ ช่อง เอ่อ แค่เซ็นเซอร์แค่ช่วงระยะเวลาเล็กๆเนี่ย ให้เรา แนะนำเป็นตัดอย่างนี้ก็ได้ครับ อ่า ตัด มาถึงแค่ช่วงนี้เนาะ เผื่อบางทีมันมี เอ่อ ภาพของอะไรที่เราไม่อยากเห็นแค่ช่วงนี้ มันจะได้จัดการง่ายขึ้น อ่า เราก็มากดที่ ตัว Event เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยนะครับ ตรงนี้ อ่า เรามาที่ตรงนี้เลย นี่นะครับ เขาก็จะมาให้แค่เฉพาะตัวส่วนที่เราต้องการตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อน
อ้าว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 หยุด
นี่นะครับ
หยุดก่อนหยุดก่อนโอ้
โอเค นี่ มันก็จะมาให้แค่ตรงนี้ บางทีเราไม่อยากให้แบบทั้งเฟรมนะครับ เราก็มาเลื่อนเลย อ่า เลื่อนดูนะครับ อ่า โอเค อ่า มาเลื่อน เลื่อนได้เลย นี่ อ่า เราย้ายตรงนี้มาก่อน โอเค นี่นะครับ นี่มันสิ้นสุด อ่ะ เราเลื่อนมาตรงนี้ โอเค อ่า เลื่อนมา โอเค นี่นะครับ เลื่อนเลย อ่า ในแบบขยับนิดนึง อ่า โอเค อ่า เลื่อนต่อ โอเค ให้มันอยู่ในวงกลมนี้ โอเค เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ อ่า จบแค่ตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองไปดู ดูนะครับ อ่า ตรงนี้มันไม่มีใช่ไหมครับ อ่า มาถึงจุดตัดตรงนี้
หมุนอีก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 อ้าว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 หยุด
ปึ๊บอ่าขึ้นมาแล้ว
หยุดก่อนหยุดก่อนโอ้เอาหยุดก่อนหยุดก่อน
นี่ครับ อ่าหายไป โอเค
โอ้โห
คือบางทีมันอาจจะมีของตรงนี้ที่เราไม่อยากให้ใครเขาเห็นเนี่ย เราก็ตัดแค่ตรงนี้ บางทีกล้องมันเปลี่ยนฉากไป เราก็สามารถตัดตรงนี้เพื่อที่เราจะล่นเวลาไม่ต้องมาตัดทั้งเฟรมนะครับ ไม่ต้องมาใส่ทั้งเฟรมอะไรอย่างนี้นะ โอเค อันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆ อ่า สำหรับตัวการแยกตรงนี้นะ อ่า แยกให้ ให้มันเซ็นเซอร์เฉพาะส่วนอย่างนี้นะครับผม โอเค ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม
ยังไงฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเบนซ์ดินระเบิดด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม